อยู่กับผมครับแคะแซะแงะเออวันนี้พามา อ่า ตลาด อะไรวะน่ะ ตลาด
สตรอเบอรี่จ้าสตรอเบอรี่หวานๆเลยจ้า
ต้นตลาดอะไรวะ ถามดิถามดิ ที่ตลาดอะไรเนี่ย
ดอยมูเซอร์ค่ะ
อ่าครับผมตลาดดอยมูเซอร์ครับ อยู่ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะอ่ะดูบรรยากาศรอบนอกครับ นี่ครับ ตลาด
มาสิ
นี่ครับ
เอารถมา
นี่ครับผม ตลาดบรรยากาศตลาดดอยมูเซอร์ครับ
แกะให้มันไวๆดิ
เดี๋ยวเจ้าของเข้ามา <laughs> นี่ครับผมไปไหนจะไปไหน
ห้องน้
ไปดิ อ่าครับผมนี่ครับ
ำเฮ้ยตัดออกเหรอ
อ่าครับผมนี่ครับ อะโวคาโดครับ นี่ครับ กินครับ นะครับผมนี่ครับฮะ
ตรงร้านใหญ่กว่า
อ่านี่ครับผม นี่อะไรเนี่ย
ยี่สิบบาท
ตอกไก่ป่า
ใช่
ตอกหูไง
เป่าเป่าไม่ใช่เหรอ
ฮะ ใช่เหรอ ต่อได้ วิววิววิวเนี่ยเหรอ ที่เป่าครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ต้นชอบครับนกขแมว นกขมู ไปครับ
นั่นหนูตรงนี้ซื้อป่ะ
ไปครับ นี่ครับผมอยู่กับผมครับแค่แท่แงะ เดินตลาด มูเซอร์ ครับผมนี่ครับ ของดอยครับ นี่ครับ
แปดสิบบาท
นี่ครับผม นี่คืออะไรครับ
แต่ตรงผู้หญิงคุยนั้นอะ
เนี่ย คืออะไร เตรียมโทน
อะไรคะร้อยห้าสิบ
อืม นี่ครับผม ผลไม้ครับ นี่พุทราครับ พุทราครับสามโลร้อย พุทราครับผม ลูกใหญ่มากครับ พุทรา ลูกใหญ่มากครับ
ร้อยสี่สิบได้กำไรแค่สิบบาท
มาครับขนมครับ ขนมของฝากครับ อัลมอนด์ครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะอ่ะอ่าเดินต่อครับผม ถ้าหยุดเราเดินครับ นี่ครับ นี่พริกครับพริกหวานพริกหวาน สวยครับ นี่ครับผม ไปครับไปต่อครับนี่น้ำผึ้งครับผม น้ำผึ้งของแท้ครับ บัวหิมะ บัวหิมะครับผม นี่ครับบัวหิมะ แก้โรคเบาหวานลดไขมันเลือด บัวหิมะครับ ฮะ ไปไหนครับ ไปไหนต่อครับ นี่ครับองุ่นครับ
สตรอเบอรี่จ้ะ เก้าสิบบาท
องุ่น เชอรี่สด
ถุงละเก้าสิบจ้ะทุกถุงหกถุงห้าร้อยจ้ะ ลองชิมจ้ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรพี่
พุทราจีนค่ะ
พุทราจีนงามไส้ สุดยอดครับ
ชิมได้ค่ะพี่
สตรอเบอรี่ งามมากครับงามมากครับ
ชิมได้ค่ะ ถุงถุงอย่างนั้นถุงเท่าไหร่อันนี้ถุงละร้อยค่ะ พี่ไปเก้าสิบทุกถุงเลยอะราคาเดียวกันหมดเลย ลดราคาไปเลย
นี่ครับผมผลไม้น่ากินครับ
กี่กระปุก
กล่องก็ได้กล่องก็ได้
อยู่กับผมครับแค่แซงแงะตลาดดอยมูเซอร์ครับผม อ่าตอนเย็นๆครับ ดูครับ นี่ครับ
น้ำหนักเท่ากันจ้ะ
นี่ครับผม กำลังชั่งน้ำหนักด้วยมือครับผม
อากี่กระปุก
นี่ครับ
อากี่
นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ฮะ
สามกิโลห้าสิบบาทจ้ะกิโลยี่สิบบาท
สามกิโลห้าสิบ มะละ
เดี๋ยวลูกลูกมาละบาทอันนี้ยอด
มะละหวาน นี่ยอดเนาะ แล้วไม่ซื้อไง อ๋ออันนี้เขาก็บอกให้ซื้อซื้อ นี่ครับผมดูครับผมผลไม้ครับ ตอนละยี่สิบบาทครับ นี่ครับผลไม้ดูแม่ค้าครับแม่ค้าสองนิ้วหน่อย ค้าสองนิ้วหน่อยเร็ว มาตายห่าอายมวนมาแล้วครับผมจิ้มไอติมใหญ่เลย
เนี่ยร้านเนี้ย
ไปครับผม ยาวไปครับ เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินครับ เดินครับผม นี่ครับผมเดินครับ
เยอะกว่า
อ้าวเดินเข้าไป เข้าไปต้น เข้าไป อยู่กับผมครับแค่แซงแงะอ่าดูบรรยากาศครับผมตลาดดอยมูเซอร์ครับดูข้างในครับผมเนาะ นี่ครับ มาครับผมตามมาครับ มาครับ
ค่าปั๊ม
ฮะ อะไรนะ
ราคาปั๊ม
ยังไงวะ
แบบปั๊มเอา
นี่ครับผมน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหใจดีเลยเปิดให้เปิดชิม
เปิดชิมเลย
ให้เปิดชิมครับผมผมไม่กล้าชิมผมไม่กล้า ผมไม่กล้าชิม นี่ครับผม นะครับค่อยๆครับ ฮะ มัน
เอามาชิมดูก่อนแม่หมูกระจกมีบาร์บีคิวมี
มาครับผม เดินมาครับ สวรสครับ
สองร้อยสามกิโลร้อยค่ะ
นี่ครับผมผมอ่านตามป้ายครับ สับปะรด นี่ครับผม โอ้ยงามหลายครับ ไปครับ ไปต่อครับผมไปต่อครับนี่ส้มสายน้ำผึ้งครับ แคบหมูครับ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มครับ
พี่หนุ่มพี่ชิมได้นะ
งานชิมได้ด้วยครับผมชิมได้ด้วย
อาชิมก่อนได้นะคะ
นะครับ
พับเกาหลีอร่อยอร่อยจ้า
แม่ค้าสวยครับผม อยู่กับผมครับแค่แทงเงี้ย อ่าพาลุยตลาดครับผมดอยมูเซอร์ครับ
เท่าไหร่เลยล่ะ
อ่ะมาไปครับ
ไปไง
ไปครับผม
โจ้ปะเจ๊ก็
ครับผม มาครับ แม่ค้าตัวน้อยครับ
พี่ช่วยซื้อผักสดด้วยสิคะ
สตรอเบอรี่สวยๆเลยค่ะ
ดูครับผมสตรอเบอรี่สวยครับ
ชิมได้ โลห้าสิบบาทจ้า อาเลยพี่ชิมได้จ้า
สตรอเบอรี่สวยครับผม
แปดสิบบาทสามถุงสองร้อยค่ะ
นี่ครับผม
เอาซื้อเลยค่ะอยากขายค่ะ
ครับผม
พี่กะเหรี่ยงห้าสิบบาทเอาสี่สิบบาทเลยอยากขาย
โอ้โหแม่ค้านี่แน่นอน
อยากจะขายอยากจะขาย
อยากจะขาย
ชิมดูก่อนค่ะอร่อย
อยากจะขายคนไม่หยุดเลย
สตรอเบอรี่แปดสิบบาท
นะครับ เดินให้รอบนะ โอ้ยลูกมะละ หวาน
เอาสี่โลเลยห้าสิบบาทพี่อยากขาย
สี่โลห้าสิบบาท
อุ้ยรถเสียงานขายปกขั้วเหรอ
นี่ครับผม กะหล่ำม่วงครับ
กระหลำหัวใจกระหลำ
บ้านผมมันมีครับผม แม่ค้าสวยครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะอ่าได้พามาเที่ยวตลาดดอยมูเซอร์ครับ นี่ครับ
เอากระหล่ำปี
ของถูกครับ
ละยี่สิบบาทค่ะมาดูก่อนจ้า
ครับ
เนี่ยปลูกเองเลยปลอดสารพิษพี่มาช่วยซื้อหน่อย
นี่ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะโอ้แครอทน้อยต้นชอบนะฮะ แครอทน้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับผมดู บรรยากาศรอบๆเย็นแล้วนะครับเย็นแล้วนะครับ เย็นแล้วครับ ครับ ช่วยกด
ติมไม่ใช่เหรอ
ติดตามกด subscribe กดให้
เขาขายไอติม
ให้กับแคะแซะแงะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แคะแซะแงะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปครับช่วยกดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ